อ่าตั้งแต่พี่เริ่มมาใช้เครื่องนี้เนาะครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สี่แต่ว่าตั้งแต่เริ่มใช้ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งเนี่ยวันแรกก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเนาะถ้าถามว่ามันดีไหมมันก็จะดีในแง่ที่ว่าเอ๊ะเราเข้าห้องน้ำเดิมนี้เราเข้า สองถึงสาม ครั้ง ต่อกลางคืนแต่ตอนนี้เราก็เข้าประมาณสองครั้งหรือหนึ่งครั้งแต่ทีนี้ก็เอ๊ะไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่พอวันรุ่งขึ้นก็เลยพยายามดื่มน้ำให้มากเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มาเข้าครั้งที่สองพอเข้าครั้งที่สองนี่ก็มีความรู้สึกว่าเออเราเข้าห้องน้ำน้อยลงสองครั้งต่อคืนหรือเหลือหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยเนาะแต่แล้วก็ปริมาณของปัสสาวะมันก็รู้สึกว่ามันพุ่งมากขึ้น เดิมนี่มันจะแรงแต่มันก็ยังไม่แรงเท่านะคะแต่ว่ามันปัสสาวะได้ ได้พุ่งมากขึ้น ดีขึ้นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพอครั้งที่สาม ก็ก็ดีเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าความเขาเรียกความเข้มหรืออะไรฮะที่อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในสามครั้งแรกพออันนี้จะเป็นครั้งที่สี่ นะคะเห็นบอกว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความถี่ก็จะถี่มากขึ้นนะคะแต่แต่ถ้าถามว่าถ้าความถี่มากขึ้นกับความถี่เดิมที่น้อยลงเนี่ยมันมันต่างกันไหม ถ้าเป็นความถี่ช้าลงเนี่ยมันก็จะเป็นมีความรู้สึกว่ามันเจ็บมันมันมันเวลามันจะกระตุ้นทีเนี่ยมันก็ตื่นเนาะมันก็จะสะดุ้งนะคะแต่ว่าพอ มันความถี่มากขึ้นแล้วมันรัวนะคะก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ไม่ไม่สะดุ้งเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้เจ็บเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คงพูดได้แค่นี้เนาะอันนี้ครั้งที่สี่ค่ะแล้วก็ยังไม่ถึงตอนนี้ยังอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คิดว่าเออถ้าคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของ เอ่อการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะบางคนอาจจะต้องใช้แพมเพิร์สหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองมาใช้เครื่องนี้ดูมันน่าจะ ช่วยคุณได้น่าจะช่วยแก้ปัญหาได้นะคะแล้วก็คุณสามี ก็มาลองมาเข้าเครื่องนี้หนึ่งครั้งนะคะแต่เขามีต่อมลูกหมากโตด้วยแล้วก็ปัสสาวะนี่ก็ไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะคะแต่ว่ายังไม่ได้ประเมินผลกับเขาอีกครั้งหนึ่งว่าหลังจากที่เขาใช้ไปแล้วเนี่ยมันดีมากขึ้นหรืออย่างไรนะคะก็ชวนเขามาอยู่ว่าอยากให้มาครั้งที่สองเพื่อที่จะได้ถามว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยเขาเป็นอย่างไร นะคะ ก็คงแค่นี้เนาะ
ขอบคุณมากครับ โอเค